สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทางช่องของเราก็มีมังงะเรื่องใหม่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ มีชื่อเรื่องว่าพื้นที่ต้องห้ามนั่นเองนะคะ เป็นแนวโรแมนติกยาโอแฟนตาซีค่ะ เรื่องนี้สนุกมากๆ ถ้าใครเป็นสาววายถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ที่สนุกๆค่ะ เราไปดูในตอนที่หนึ่งพร้อมกันเลยค่ะ ใช่ ฉันจะทำลายมนุษย์ให้หมด ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบหก หุ่นยนต์ตัวแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับสัญชาติได้พูดสิ่งนี้ไว้ แม้ต่อมาบริษัท เฮนเซนจะออกมาอธิบายว่ามันเป็นเพียงการแกล้งกันของเหล่าวิศวกร อย่างไรก็ตามยังมีคนจำนวนมากที่กังวลว่า เอ ไอ จะนำภัยคุกคามที่คาดเดาไม่ได้มาสู่สังคมมนุษย์ อย่างไรก็ตามยังมีคนจำนวนหนึ่งกลับมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่เหมือนเหมือนมนุษย์ หรือแม้แต่เหนือมนุษย์ เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้าย กำลังเริ่มทำงาน เย่ยุนเฉิน บริษัท เมมโมรี่ วิศวกรใหญ่เราบ้าไปแล้วจริงๆ ที่ขอให้เจสันเปลี่ยนเจ้าเครื่อง แอล เอส สาม เป็นชายคนนี้ แต่ตอนที่ทำการติดตั้งใหม่ ใช้คุณลักษณะที่โดดเด่นของรูปร่างหน้าตาไปเพียงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง อีกอย่างสีผมกับสีตาก็ทำการเปลี่ยนแล้วด้วยน่าจะดูไม่ออกหรอกมั้งว่าต้นแบบคือใคร ถ้าถูกจับได้ คงไม่มีที่ยืนในสังคมแน่ แค่คิดก็น่ากลัวแล้ว ในเมื่อเขากลัวแล้ว ทำไมถึงเลือกทำแบบนี้กันนะ แก้ไขไปหลายส่วนอยู่ น่าจะไม่ค่อยเหมือนแล้วมั้ง คงจะเป็นเพราะว่าคนเราต้องการเก็บสิ่งที่รักไว้ข้างกาย ถึงจะดูไม่มีปัญหาอะไร แต่ก่อนที่จะเริ่มใช้งานลองดูอีกสักหน่อยแล้วกัน โดยเฉพาะสิ่งเหล่านั้น ที่ทำให้คุณนึกถึงใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่าง ฉันชื่อหยางจุนเฉิน ถึงสีจะไม่เหมือนแต่รูปคิ้วแบบนี้ จมูกโด่งเป็นชั้น แล้วยัง ใบหน้านี้ ยังคล้ายกับคนนั้นจริงๆ ยุนเฉิน นั่นนายกำลังทำอะไร พี่ แย่งชิงฮั่น ซี อี โอ ของบริษัท เมมโมรี่ ดึกป่านนี้แล้วพี่มาทำอะไร ต้องให้ฉันรอนายทำให้บริษัทพังไม่เป็นท่าก่อนหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นสักหน่อย เจ้าเจสันคนทรยศบอกพี่เราจริงๆด้วย ผมก็แค่เขียนโปรแกรมเพื่อทำความ เพื่อทำการทดลองเล็กๆน้อยๆ ว่าแล้วว่าเจ้าคนที่แอบรักพี่ชายของเราเชื่อใจไม่ได้ แค่ทำการทดลองเล็กๆน้อยๆงั้นเหรอ ปกตินายสร้างปัญหาให้ฉันไม่มากพออีกหรือยังไง เพิ่มโควต้าเองตามใจชอบโดยพลการ เพิ่มฟังก์ชันแบบแปลกๆ และไม่จำเป็นให้กับผลิตภัณฑ์ของบริษัท ทุกครั้งที่ฉันต้องแก้ไขความยุ่งเหยิงที่นายเป็นคนก่อ หัวฉันจะล้านอยู่แล้ว <laughs> พี่รักษาภาพลักษณ์ประธานจอมเผด็จการหน่อย ผมว่าผมที่พี่ปลูกมาก็โอเคใช้ได้เลยนะ ดูไม่เหมือน ดูไม่ออกเลยว่าทำมา คนเราเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน ถึงจะเป็นประธานจอมเผด็จการแต่ยังหลีกเลี่ยงหัวล้านไม่ได้เลย ตอนที่สอง เจ้าน้องชาย ครั้งนี้ช่วยอย่าสร้างปัญหาได้ไหม ไม่ได้ ถ้าโค้ชเทศมันดา ในครั้งนี้พิสูจน์ได้ว่าสามารถทำให้ เอ ไอ มีความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้ ในอนาคต เอ ไอ ไม่เพียงแต่จะไม่ถูกควบคุมโดยแฮกเกอร์ได้ง่ายๆเท่านั้น แต่ยังสามารถซ่อมแซมตัวเองได้อีกด้วย ไม่เพียงแต่สามารถซ่อนฮาร์ดแวร์ได้เท่านั้น แต่ยังสามารถปรับปรุงอัลกอริทึมของตัวเองได้ด้วย แม้จะเป็นการอัปเกรดผลิตภัณฑ์ของบริษัท แต่ก็มีประโยชน์มากไม่ใช่เหรอ เฮ้อ พูดซะดูดีเลย แต่นายรู้ไหมว่า ถ้าหากทำให้ เอ ไอ มีความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้ มันมีความเสี่ยงมากแค่ไหน เครื่องจักรที่เดิมมีไว้ให้บริการมนุษย์เท่านั้น ถ้าพวกมันมีความคิดและความรู้สึกของตัวเอง จะทำให้เกิดความคิดที่ว่า เอ ไอ ควรมีสิทธิมนุษยชนหรือไม่ ตั้งแต่ปัญญาประดิษฐ์ได้กำเนิดขึ้น มีหลายคนพยายามทำให้ เอ ไอ มีความรู้สึกอิสระอย่างแท้จริง ต้องการให้ เอ ไอ เปลี่ยนไปเป็นเหมือนมนุษย์ แต่ก็มีหลายคนที่กังวลว่าสิ่งนี้จะนำมาซึ่งปัญหาและอันตรายเท่านั้น แม้แต่มนุษย์เองก็เกลียดการทำงานแบบ เก้าเก้าหก การทำงานตั้งแต่ เก้า หาเก้า และทำติดต่อกันหกวันต่อสัปดาห์ แต่กลับต้องทำให้เครื่องจักรอิสระอัจฉริยะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อปี เอ ไอ มีข้อได้เปรียบ เหนือมนุษย์ในทุกด้าน ดังนั้นมนุษย์จึงรู้ว่าไม่มีหลักประกันว่า เอ ไอ ที่มีความคิดและความรู้สึกของตัวเองจะเชื่อฟังคำสั่งของมนุษย์ทั้งหมด มีการต่อต้าน เอ ไอ เกิดขึ้นในหมู่มนุษย์ด้วยซ้ำ นี่คือเทคโนโลยีที่จะต้องมี การก้าวข้ามขั้นตอนในอนาคต ในไม่ช้าก็เร็ว นอกจากผมแล้วบนโลกใบนี้จะต้องมีใครอีกหลายคนที่กำลังทำสิ่งเดียวกัน นี้อยู่แน่ เมื่อเทคโนโลยีนี้ได้รับการพัฒนาแล้ว ก็จะเหมือนกับเทคโนโลยีต่างๆที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา ไม่มีการรับประกันว่าจะใช้มันแค่เพื่อประโยชน์เท่านั้น เช่นเดียว กับการบินบนท้องฟ้าที่เป็นความฝันของมนุษย์ แต่สิ่งสุดท้ายที่พวกเขาสร้างคืออาวุธสังหาร ถึงจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ แต่เทคโนโลยี ก็ยังถูกห้ามโดยคณะกรรมการกฎหมายของ สา สามัญชาติใหญ่แห่งสสประเทศชาติประชาชาติ นายคิดเกี่ยวกับบริษัทสักหน่อยจะได้ไหม อย่าเอาบริษัทไปอยู่ในวังวนความคิดเห็นของประชาชาติประชาชน ไม่เอา เทคโนโลยีนี้ ไม่ได้ละเมิด หลักจรรยา หลักจรรยาบรรณสักหน่อย แม้การถูกสั่งห้ามโดยคณะกรรมการกฎหมายของ สมัชชาใหญ่แห่ง สหประชาชาติจะไม่มีผล ทางกฎหมายที่แท้จริง แต่ก็สะท้อนมนุษย์ สะท้อนมุมมองทั่วไปของประชาคมระหว่างประเทศ สรุปแล้วยังไงครั้งนี้ฉันก็จะไม่ยอมให้นายสร้างปัญหาให้บริษัทอีก เฮ้ย สองเดือน ขอเวลาผมสองเดือน อะไรนะ พี่ กว่าผมจะเขียน โค้ดขึ้นมาได้ ยังไงก็ให้ผมได้ลองหน่อยเถอะนะ ถ้าไม้แข็งไม่ได้ผลก็ต้องใช้ไม้อ่อน ขอผมครึ่งเครื่องหนึ่งให้ผมได้ลงเล่นสองเดือนผมอุตส่าห์ อดหลับอดนอน ตั้งหลายคืนเพื่อเขียนโค้ดขึ้นมาเลยนะ หลังจากทดสอบแล้วจะจัดการให้เรียบร้อย เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่สร้างปัญหาให้กับบริษัท ได้โปรดเถอะนะครับพี่ พี่ครับ พี่ชายสิบสองปีน้องชายหนึ่งขวบ พี่ชายสิบห้าปีน้องชายสี่ขวบ พี่ครับผมอยากฟังนิทานเรื่องนี้ นายนี่มันจริงๆเลยโตขนาดนี้แล้ว ยังอ้อนเหมือนเด็กๆอยู่อีก หืม ฉันจะให้เวลานายหนึ่งเดือน ต้องคืนของเล่นของนายให้กับ แผนการดีไซน์ รีไซเคิลของบริษัทก่อนที่ แอล เอส สาม จะออกสู่ตลาด และ ต้องฟอร์แมตร้านข้อมูลทั้งหมดเก็บการทดลองเป็นความลับอย่างเคร่งครัดห้ามไปให้บริษัท แบกรับความเสี่ยงใดๆเป็นอันขาด ได้ครับได้ครับหนึ่งเดือนก็ได้ขอบคุณครับพี่ ไม่ใช่เพราะผมเหมือนเด็กหรอกแต่พี่แพ้ลูกอ้อนแบบนี้ต่างหากล่ะ อย่าโทษผมเลยนะ ที่ใช้วิธีนี้ทุกครั้งที่มีเรื่อง ขอร้องพี่นะ <laughs> แล้วหลังจาก from Mac ล่ะครับ จะจัดการกับ เครื่องนี้ยังไง ด้วยเวลาหนึ่งเดือนน่าจะได้ข้อมูลที่มากพอ ถึงขั้นนี้ จะไม่สำเร็จ ครั้งนี้ จะถูกทำลายไหมครับ หลังจากทดสอบโมดูลแล้ว ค่อยแอบหา เอ ไอ ใหม่มาติดตั้งโดมูเพื่อทำการ ทดสอบครั้งต่อไป ทำไรอะไรกันนายรู้ไหมว่าเจ้าเครื่องเดิมนี้มันมีมูลค่าเท่าไหร่ ในงานแสดงตัวอย่าง แอล เอ สาม มีคนที่จองไว้ในราคาสูง มีคนมากมายมีงานอดิเรกสะสมเครื่องต้นแบบของหุ่นต่างๆและล็อตแรกก็หมดไปแล้วด้วยหลังจากหนึ่งเดือนที่นายใช้เสร็จ ก็จะ ทำการขาย พี่พี่ไม่คิดว่าตัวเองเหมือนพ่อค้าทาสบ้างหรอ ถ้ายังพูดเหลวไหลอยู่อีก ฉันจะยึดสิ่งที่สิ่งนี้ทันทีไม่ให้นายเล่นด้วย เออผมผิดไปแล้ว เอาละเอาละถ้าพี่ไม่มีธุระอะไรแล้ว ก็กลับไปก่อนเถอะครับ ผมยังต้องปรับพารามิเตอร์อีกนิดหน่อยอีกอีกนิดหน่อยนะ พี่อยู่ที่นี่ด้วย ผมไม่มีสมาธิก็ได้ งั้นนายก็รีบทำรีบกลับไปพัก อย่าทำจนดึกมากนักล่ะ ยุนเฉิน แค่ใช้สำหรับการทดสอบโค ทำไมนายต้องให้เจสันช่วยนายดัดแปลงรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าเครื่องนี้ด้วยล่ะ มันเป็นข้อมูลพารามิเตอร์ของใคร เพราะว่ารูปร่างเดิมของเครื่องนี้คล้ายกับใครบางคนมากเกินไปนะสิ ในฐานะผู้จัดการผลิตภัณฑ์เจสันไม่เห็นที่ผมใช้มันเป็นเครื่องทดลองพารามิเตอร์ในตอนนี้ผมปรับไปมั่วๆงั้นแหละ ต้นแบบ แอล เอ สาม เย่ชิงฮั่น ใครบางคนคือใคร เฮ้ <laughs> เหมือนพี่ขนาดนั้นยังมาถามผมอีก ในบริษัทคงมีแค่พี่ละมั้งที่ดูไม่ออก จำไว้นะ หลังจากนี้หนึ่งเดือน ต้องส่งคืนทันที เอ้ยต้องมาเจอกับพี่ชายซื่อบื้อของเราดูเหมือนจะยากสำหรับเจสันแล้วล่ะ เอาน่าเอาน่าผมรู้แล้ว ผมจะคืนให้ครบทุกชิ้นเลย รีบไปเถอะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์